ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับอ่าวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับอ่าวันนี้มีรอกมานำเสนออีกแล้วนะครับ อ่าเป็นรอกอ่า จากค่าย weebass นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะ ชื่อรุ่น weebass m9 นะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะรุ่นพี่ของ โอมิด อีกทีหนึ่งนะครับนี่นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้รอบที่ให้มาอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับ และเบรกอยู่ที่ ห้า กิโลนะ ลูกปืนที่ให้มาก็ สิบบวกหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ weebass m9 นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดภาษาไทยเลยนะ นี่นะ ระบบเฟือง Hyper Gear เอา วงเล็บอลูมิเนียมอากาศยานนะครับ ตามรายละเอียดที่ให้มานะ แล้วก็ spool อลูมิเนียมอากาศยาน ระบบหน่วงแม่เหล็ก ws นะครับ ถ้วยแม่เหล็ก ws ปรับได้ สาม ระดับนะครับ แล้วลูกปืน สิบบวกหนึ่ง นะครับ ตัวเกลี่ยสายทรงเพชรนะ วงในเซรามิกนะ กำลังเบรก สูงสุดอยู่ที่ สิบ ปอนด์นะ หรือว่า ห้า กิโลนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ รับประกันฟรี หนึ่ง ปีนะ ของ weebass มีประกันทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ราคา หลักร้อยไปจนถึงหลักแพงๆครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูด้านในเลยนะ ตัวนี้อ่ะกล่องที่ให้มาก็จะแพ็คมาอย่างดีเลยนะ อ่ะ ตัวนี้ก็ราคาแพงกว่าตัว โอมิดขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ รายละเอียดที่ให้มาก็จะมีไดอะแกรม เนี่ยชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็ภาษาไทย แล้วก็สแกน ประกันนะ รายละเอียดการวิธีการดูแลรอกนี่ครับประมาณนี้นะครับนี่ นะนะท่านไหนก็อ่านรายละเอียดเอานะครับ ประกันอะไหล่ฟรีหนึ่งปีนะครับ ตัวรอกที่ให้มาก็จะเป็น ตัวนี้จะมีอยู่สีเดียวนะ จะออกเป็นออกดำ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 อะไร ผมเรียกเรียกไม่ถูกนะครับตามสีตามนี้เลยนะ จะมีกล่องใส่อย่างหรูเลยนะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราดูตัวรอกเลยนะ ตัวนี้เข้ามาพร้อมรอกโอมิดนะนภัสสั่งมา รีวิวให้นานาดูกันนะครับ นี่นะตัวเล็กมากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเล็ก นี่นะ spool จะมีอยู่แค่นี้นิ้วหนึ่ง weebass m9 นะครับนี่มาดูรายละเอียดเลยนะ ตัวนี้ ตัวแขน หมุนก็ เหมือนเดิมนะครับ เป็นสีดำ เล็กๆสตาร์แดกก็ ประมาณชิมาโน่นะครับ แล้วก็จะมีอะไรเดี๋ยวนะพัดเอาตรงนี้เอาก่อน มันเกะกะอุ้ย มันเกะกะนะ ถอดตรงนี้ออกก่อน มันพัน แล้วก็ ปรับ คอน spool ก็จะเป็นรูปดอกไม้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงช่องตรงนี้ก็จะมีเป็นลาย เป็นลายลายแบบนี้เรียกอะไรลายอะไร เล่นสีเล่นลวดลายนะครับ นี่ประมาณนี้ครับดำออกสีครามๆนะ มาดูด้านหน้าเลยนะ อ่าด้านหน้าก็ ตัวเกล็ดสายก็ เป็นวงรีนะ แล้วด้านในก็เป็นทรงกลวยนี่นะเขาเรียกอะไรทรงเพชรทรงอะไรเมื่อกี้ แล้วก็ตัว หนอนก็จะเป็นโลหะ เนี่ย ตัวครอบคอควายก็น่าจะเป็นพลาสติกนะครับนี่นะ ประมาณนี้นะครับ รอบอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะ ลูกปืน สิบบวกหนึ่ง นะ ตัวนี้ลื่นๆเลยนะ อัปเกรดขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ มาดูด้านข้างนี้นะครับ เอ็ม เก้า นะครับนี่นะ แล้วก็ตัวปรับหน่วงก็จะอยู่ด้านล่างนี่นะ เป็นแบบหมุนอย่างนี้นะ ไม่ได้โชว์ตรงฝานี้นะ แล้วมันมีกี่อันนะ กี่ระดับอ่ะ ก็จะมีอยู่ที่ เก้าระ เก้าระดับ นะครับ ปรับ ปรับหน่วงก็มาอยู่ที่ เก้า ระดับนะ เก้าคูณสองก็เป็น สิบแปด นะครับ สิบแปด แก๊กนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวกด free spool ก็จะเป็นรูปแบบนี้ เนี่ย ดำๆคลำๆ ตัว spool ก็จะสีดำก็จะมีเขียนว่า เอ็ม เก้า นะครับ สวยนะ ปรืดปรืด ตัวนี้จะอัปเกรดขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เบามากนะ ตัวนี้ เดี๋ยวลองชั่งดูนะว่าจะกี่กี่กรัมนะ นี่มีโลโก้ วีแบส ตรงนี้อีกนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เบามากนะนะถ้าไหนชอบรอกตัวเล็กๆอ่ะเนี่ย ตัวนี้ไม่ผิดหวังเล็กเบา นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในก็เปิด เปิดฝาก็ตรงนี้นะครับ เลื่อนไปข้างหน้านะ แล้วก็ดึงออก นี่นะครับ อันนี้เขาบอกว่า ปรับหน่วงแบบอะไร เอ็ม ดับเบิลยู เอส นะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ เห็นไหม แม่เหล็ก แม่เหล็กอยู่รอบรอบด้านด้านในนะ เห็นไหม แล้วก็จะมีถ้วยแม่เหล็ก ถ้วยอยู่ติด spool นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ นี่ spool ก็ตัวเล็กมากเลย นี่เล็กเบาเลยนะครับ นี่เบาจิ๋วเลย เป็น spool แกนสั้นนะ นี่งานเหยียบเบาน่าจะโอเคนะ แล้วอ่า อ่าปรับ ปรับ spool เนี่ย ปรับอ่าปรับหน่วงจะมีให้สามระดับนะ อยู่ที่ spool นี้นะ แบบตรงถ้วยนี่นะ ก็จะมีเขียนว่า หนึ่ง สอง สาม สามขีดนี่นะ อ่าจะมีแบบเวลาหน้าๆท่านไหนเปลี่ยนนะ มันจะมีขีดบอกเนี่ยเห็นไหม ถ้าปรับ ปรับตรงนี้แล้วก็ปรับตรงนี้อ่ะ ปรับตรงนี้ถ้ามันยังนั่นเราก็ปรับถ้วยขึ้นมาอีกตอนนี้เราดูด้านข้างอย่างนี้นะถ้าเราปรับมาเลข เลขสองนะ ปุ๊บเรายกนะเราดึงยกออกมาอย่างนี้นะยกแล้วก็หมุน มาอยู่อันดับสองถ้วยมันก็จะโผล่ออกมาอีกนิดนึง เห็นไหมถ้าไปอันดับสาม เนี่ยถ้วยก็จะยื่นออกมาเยอะ ถ้าอยู่อันดับหนึ่งเราก็ เนี่ยถ้วยมันจะหดเข้ามานะครับ ช่วยเรื่องการปรับหน่วงตรงนี้อีกหนึ่งครับถ้าปรับสุดแล้วมันยัง ไม่อยู่เราก็ปรับ ถ้วยนี่ขึ้นมาอีกนะ มีสามแก๊กนะสามระดับนะเขาเรียกอะไรแม่เหล็กแบบ เอส ดับเบิลยู นะ ดับเบิลยู เอส นะ ที่นภัสอ่านเมื่อกี้นะนี่นะครับเนี่ยใช้วิธียกเอานะอย่าไปหมุนอย่างนี้นะ หมุนงี้เดี๋ยวกลัวมันจะหักนะ ใช้ยกเอา ยกแล้วก็หมุน เนี่ยสามแก๊ก นี่ครับ weebass m เก้า นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราใส่นะ weebass m เก้า นะครับเดี๋ยวเราดูด้านในนี้นะด้านในก็ ประมาณนี้นะครับ เราไม่ได้ผ่าให้ดูห้องเครื่องนะ สวยงามนะเบามากนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองปรับที่ เมื่อกี้เราปรับอยู่ที่อะไรเอาหนึ่งก่อนนะ เอาอยู่ที่หนึ่ง ปรับไว้ตรงนี้หนึ่ง มาใส่ตรงนี้นะ อ๋อเขาใส่ยังไงอ๋อใส่เข้าไปตรงๆแล้วก็กด ล็อกขึ้นนะครับนี่นะ เดี๋ยวเราปรับดู spool ก่อน spool ยังเยอะยกเลยอ่าปรับเมื่อกี้ลืมบอกนะครับตัวปรับความ spool มีเสียงนะตัวนี้ นี่นะครับ เราปรับให้พอดีพอดีนะ แล้วก็หมุนนะ เออแล้วก็ ก็เหมือนเดิมนะครับคลิกเสียงปลาลากเหมือนกันนะเมื่อกี้ลืมบอก ตัวนี้ดังมากคลิกเสียงปลาลากกลิ้งและเสียงใสๆเลยนะ ดังกว่าโอมิดนิดนึงนะเนี่ย ไม่รู้นานาได้ยินชัดนะ เสียงดัง ดังกว่า วี แปด อีกนิดนึง เหมือนเสียงมันจะใสขึ้นนะเสียงดังเหมือนกันแต่ว่าเสียงมันจะดูใสๆขึ้นนะ นี่นานๆท่านไหนเอาไปตก ปลา นิลปลาอะไรนี่ นี่ สนุกเลยนะมีเสียงกรี๊ดเนี่ยนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูความลื่นนะ โอ้โหหมุนนุ่มมากเลย เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราไปปรับอยู่ที่เท่าไหร่ ศูนย์ เดี๋ยวปรับนี้ก่อน ลื่นมากเลยนะนะ เบามากหมุนนุ่ม โอ้ไม่ต่างกับชิมาโน่เลย เมื่อกี้ว่าโอมิส กับ วี แปด นี่นุ่มแล้ว อันนี้แทบไม่มีเสียง เสียงเฟืองเลยนะ เนี่ย นุ่มมาก เนียนๆแหละ เพราะว่าอะไรเทคโนโลยีเทคโนโลยีอากาศยานนะ นี่นะครับ นี่นะ spool อันนี้เรายังแทบไม่ได้ปรับเลยนะ ยังอยู่ที่ศูนย์นะ ลองมาดูหนึ่งดิ เนี่ยลื่นนะ spool มันเป็น spool แกนสั้นด้วยนะครับ ลื่นมากเลยนะ นี่ หมุนนุ่มโอ้น่าใช้ ตัวนี้ก็น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้รอบอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะ ลูกปืน สิบบวกหนึ่ง อ่ามีกิ๊กเสียงปลาลากนะครับ มี มีประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ นี่ ทุกตัวนะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งดูเลยนะ เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะนภัสไม่ได้ผ่ารอกนะ เดี๋ยวเซตที่ศูนย์ก่อน อ่าโอเค มาดูซิว่า น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะ ปั๊มปั๊มปั๊ม โอ้โห อันนี้เบากว่า โอมิดอีกนะครับ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับนี่นะ โอ้ย มีเบากว่านี้อีกไหมเนี่ยรอก สุดจัดประหลัดบอก นี่นะถือตีทั้งวันเลยนะอย่างเงี้ยนะ หาคันเบาๆ นี่นะครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะ เดี๋ยวเรามาหมุนในนี้ดูนะ ดูรายละเอียดรอบตัวเลยนะครับ นี่นะครับ weebass m9 นะครับ bait casting นะครับ ตัวนี้ราคาสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่นะนานาท่านไหนสนนานาท่านไหนสนใจก็ ติดต่อทักทายได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะ weebass m เก้า มีอยู่สีเดียวนะ นี่นะ แต่ตัวนี้นภัสไม่ได้เอามาเยอะนะ เอามา test ให้ดู เอามาทดลองให้ดูก่อนนะครับ นี่นะ สวยๆเลยนะ น้ำหนักเบานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะ อ่า ระบบหน่วงเป็นแบบถ้วยนะ แม่เหล็ก ดับเบิลยู เอส นะครับ สวยงามน่าจะคุมฟู่ได้ดีตัวนี้ spool แกนสั้นนะ ตัวเล็กมาก นะครับนี่นะ คลิกเสียงปลาลากจัดจ้าดเลย จิ๊ดจ๊าดเลยนะครับ แล้วก็อ่า มีประกัน มีรับประกันหนึ่งปีนะครับ รอกของ weebass ทุกตัวมีรับประกันหนึ่งปีนะ นี่ไม่ต้องกลัวนะ ว่าจะหาอะไรไม่ได้หรือว่ารอกเสียหายหนึ่งปีนี้ใช้คุ้มๆเลยนะ สวยมาก ลื่นมากนุ่มนะ ตัวนี้นุ่ม หมุนนุ่มมือ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูรอบตัวนะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ อ่า นานาท่านไหนก็อยู่ที่ ทุนทรัพย์มากน้อยนะครับ หาเลือกจับจองได้นะครับ หรือสนใจ weebass Ver ทู ก็ยังมีนะครับ บงนภัสนะ ราคาก็ตัวนี้ก็เริ่มปรับลดราคาลงมานะครับ สนสนใจ ทักสอบถามนภัสได้นะครับ หรือจะเป็นแนวสปินก็จะมี weebass โทยามะนะ ทักทายเข้ามาเลยนะครับ งานตีเหยื่อปลอมนะ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรับชมอ่า ช่วงตกปลาช่อนข้างทางของน้าพัฒน์ด้วยนะ ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับ นี่นะ weebass m9 นะครับ ลูกปืน สิบบวกหนึ่ง รอบ เจ็ดจุดสอง มีกิ๊กเสียงปลาลากนะครับ แล้วระบบหน่วงเป็น แบบถ้วย ws นะครับ นี่แต่งมาเลยนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมนะ เบามากเลยนะครับ นานาท่านไหนชอบ รอกเบาๆก็ ทักทายได้นะครับนี่ weebass m เก้า นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด New สองพันยี่สิบสี่ นะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ